สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกันอีกครั้งค่ะ พบกันด้วยความคิดถึงเหมือนทุกๆครั้งเลยนะคะ ค่ะผู้สูงวัยนะคะ ผู้สูงวัยเราต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เราต้องรู้จักตัวเองว่าสุขภาพของเราเนี่ยมีโรคประจำตัวกี่โรคนะคะ โรคประจำตัวของแต่ละคนบางคนก็เป็นมาหลายปีเลย ตั้งแต่เบาหวานตั้งแต่โรคเส้นเลือดนะคะเส้นเลือดเขาเรียกว่าเส้นเลือดหนืด เส้นเลือดตีบนะคะ หายใจเหนื่อยทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อยนะผู้สูงวัยอายุ60 กว่าปี 70 กว่าปีนะคะ ต้องรู้ตัวเอง ต้องรู้ตัวเองให้มากนะคะ ต้องระมัดระวังภาวะอากาศต่างๆก็เหมือนกันนะคะ เป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ผู้เจ็บป่วยหรือผู้ที่ได้มีอาการป่วยมานาน ป่วยเรื้อรัง ป่วยแบบรักษาต่อเนื่องขาดยาไม่ได้ที่ทางโรงพยาบาลจัดให้เนี่ยประเภทนี้ต้องรู้ตัวเองให้มากนะคะคำว่ารู้ตัวเองให้มากก็คืออย่าฝืนนะคะ สิ่งใดงานใดที่ไม่เหมาะสมเราก็อย่าไปทำงานกลางแดดหรือว่างานอะไรที่มันไม่เหมาะกับตัวเอง เราก็ต้องรู้ตัวเองนะคะ เพื่อสุขภาพของเรานี่แหละค่ะ จะได้ไม่เป็นภาระหรือว่าต้องนอนโรงพยาบาลนานๆนะคะโรคกระดูกทับเส้นประสาท ถ้าใครเป็นเนี่ยก็จะรู้ว่ามันเจ็บนะคะ มันเจ็บ มันปวด มันสะดุ้งในการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ มันเป็นเรื่องที่ยิ้มไม่ออกเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นผู้ที่สูงวัยหรือไม่สูงวัยก็แล้วแต่เรื่องการยกของหนักนะคะ ของหนักๆอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร ปูนซีเมนต์อะไรก็แล้วแต่อิฐบล็อก อะไรที่เป็นของหนักๆตั้งแต่หิ้วน้ำใส่กระถางใส่ถังน้ำหิ้วเดินไกลๆทุกอย่างเนี่ยนะที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยมันไม่ดีต่อการที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นโรคทับเส้นประสาทก็ต้องระมัดระวังด้วยการ ตั้งแต่การเดินการเคลื่อนไหวการหิ้วของหนักๆนะคะ ไปซื้อกับข้าวเราก็อย่า ซื้อจนหนักมือหิ้วไม่ไหวโรคเหน็บชานิ้วมือข้อมือนะคะ เราเอาพอประมาณในการที่ เราจะดูแล ตัวเองก็หมายความว่าต้องรู้จักตัวเองพอประมาณนะคะ เราต้องเตือนตัวเองอะค่ะอย่ารอให้ลูกหลานมาเตือนเรานะคะ เพราะว่าบางครั้งเขาก็ มีภาระหน้าที่มีความเหน็ดเหนื่อยนะคะ เพราะฉะนั้น ผู้ที่สูงวัยก็ต้องหมั่นเตือนตัวเองให้มาก ต้องระวังตัวเองให้มากนะคะ จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ สร้างความสดชื่นให้กับตัวเองทุกๆวันด้วยนะคะ ความสดชื่นให้กับตัวเองนั่นก็คือเลือกอ่านหนังสือนะคะ เลือกอ่านหนังสือที่ อ่านแล้วทำให้เพลิดเพลิน หรือว่าเลือกอ่านนิยาย การอ่านนิยายเป็นสิ่งที่ดีนะคะ จะได้จดจำภาษาไทย ผู้สูงอายุนะคะ บางครั้งก็ ลืมภาษาไทยนะคะ สะกดไม่ถูกนะคะ ต้องนึกอยู่นานนะยิ่งตัวยากๆอย่างเงี้ย นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะนั่งนึกอยู่นานว่าเขียนยังไง เขียนสลับกลับไปกลับมาก็มีทั้งๆที่ เคยเขียนถูก แต่พออายุเยอะเนี่ย เขียนหนังสืออะไรเนี่ยก็จะนึกอยู่นาน การคิดเลขต่างๆก็ จะช้าลงไม่ว่องไวทำอะไรก็ช้าลงไม่ว่องไว โดยเฉพาะ เป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมนี่มีกันเกือบทุกคนเลยล่ะค่ะขี้หลงขี้ลืมพออายุมากๆเนี่ยนะ เรื่องลืมนี่เป็นเรื่องที่ขบขันตลกจน บางครั้งโมโหตัวเองจนน้ำตาออกก็มี ค่ะ อย่างมีตัวอย่างนะคะ เพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นคนขี้ลืมเหมือนกันน่ะค่ะลืม ยกตัวอย่างเช่นว่า ไปซื้อของในตลาดแล้วกลับมาแล้วเนี่ย เพื่อนเขาก็ เอากระเป๋าสตางค์รวมกับผักรวมกับ สิ่งของที่ซื้อมาจากตลาดใส่รวมเข้าไปในตู้เย็นหมดเลยล่ะค่ะ พอใส่รวมเข้าไปในตู้เย็นรวมกับถุงผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้กระเป๋าสตางค์ก็เล็กๆใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ ความหลงความลืมนะก็หา กระเป๋าสตางค์เล็กๆนะหาอยู่แล้วก็ ไม่กล้าบอกใครต่อมาวันหนึ่งก็ เอาผักออกจากตู้เย็น แล้วก็รื้อผักออกจากถุงพลาสติก ก็ได้เจอกระเป๋าสตางค์ของตัวเองนะคะ ได้รู้ว่ามันไม่ได้หายไปไหน <laughs> กระเป๋าสตางค์ไปอยู่ในตู้เย็นพร้อมกับถุงใส่ผักนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ขำๆ เป็นขำๆที่แบบทำให้รู้สึกว่า บางทีก็น่าโมโหนะคะ คนหลงๆลืมๆนี่บางทีมันทำให้ช้ากว่าจะออกจากบ้านได้เนี่ยบางครั้งเนี่ยลืมนั่นลืมนี่นะคะ ตอนที่อยู่กับผู้สูงอายุมากๆวัย70เนี่ยบางทีขับรถไปตั้งไกลแล้ว นึกขึ้นได้ โอ๊ยลืมนั่นลืมนี่ต้องเลี้ยวรถกลับมาอีกนะคะ เรื่องแบบนี้นะคะ เปรียบเสมือนเขาวัวนะคะ เขาวัวอยู่ข้างหน้านะเราไม่ต้องเด็กๆรุ่นลูกรุ่นหลานไม่ต้องไปว่าผู้ใหญ่ ว่าทำไมลืมนั่นลืมนี่เนี่ยเขาวัวอยู่ข้างหน้า มันจะลืมเองอะค่ะ ไม่อยากลืมมันก็ลืมนะคะ เป็นเพราะว่าเป็นไปตามกาลเวลาตามสังขาร ก็เหมือนอย่างที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังว่าคนแก่ก็จะกลายเป็นเด็ก คือต้องรอให้เขาเอาอกเอาใจสะเทือนใจไม่ได้ พูดจาสะเทือนใจไม่ได้ อยากให้ลูกหลานเอาอกเอาใจ สิ่งเหล่านี้มันมีจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นบรรดาลูกหลานก็ต้องเข้าใจ ให้เวลากับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าชวนพูดชวนคุยให้ท่านได้เพลิดเพลิน ก็จะได้บุญเป็นอย่างมากล่ะค่ะนะคะ ผู้สูงวัยเนี่ยก็เหนื่อยนะคะ เพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ยก็เหนื่อยกันทุกคนนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์นะคะ อายุ 60-70 นี่ก็เหนื่อยตามสุขภาพนะคะ บางคนหายใจยังเหนื่อย บางคนเดินก็เหนื่อย บางคนแค่นั่งคิดอะไรเพลินๆก็เหนื่อยนะคะ นั่นก็คือบ่งบอกถึงสังขารที่ร่วงโรยไม้ใกล้ฝั่งนะคะ มันจะเป็นอย่างนั้นเกือบทุกคนล่ะค่ะ ต่อให้เก่งขนาดไหน เราก็แพ้สังขารของเราเอง ดังที่พระท่านสอนในวัดสังขารเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมันไม่แน่นอนนะคะ เหมือนกับว่าเรายืมมาใช้ของของเรามาเป็นตัวรูปร่างมนุษย์ใส่จิตใส่ใจใส่ธาตุทั้งสี่นะคะ ก็เป็นมนุษย์นะคะ เมื่อถึงวันก็ร่วงโรยตามวัยนะคะ บางคนอยู่ได้ 60 ปี 90 ปีนี่ ถือว่าเก่งสุดๆแล้วค่ะที่ ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ส่วนผู้ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง เป็นผู้ป่วยติดเตียงก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะคะ คนเราบางคนก็ไม่เป็นผู้ป่วยติดเตียง บางคนก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง ก็ให้รู้สึกสงสารแล้วก็เวทนาเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าบางครอบครัวลูกหลานต้องไปทำงานไกลๆ ไม่มีปัญญาที่จะจ้างคนรับใช้หรือพี่เลี้ยงดูแลนะคะ เราก็ต้องนอนแบบตามยถากรรมกว่าลูกหลานจะกลับมาได้เนี่ย กลับมาถึงบ้านมาดูแลเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย แถมลูกหลานบางคนทำงานนอกบ้านเหนื่อย พอกลับมาถึงก็ต้องมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนะคะ มันก็บางครั้งบางครอบครัวก็เห็นใจถึงภาวะอารมณ์ของความเหนื่อย บางคนก็ได้ใช้วาจาหรือกิริยาไม่ดีกับผู้เฒ่าผู้แก่เพราะความเหนื่อยต่างๆนานา บวกกับบางคนบางครอบครัวมีฐานะยากจนลำบากนะคะ แล้วทีนี้มันก็เหมือนกับมีความทุกข์ไปตลอดชีวิตสำหรับผู้ป่วยที่ไม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ก็ยังโชคดีอยู่ที่สามารถเดินได้นะคะเข้าห้องน้ำได้ดูแลตัวเองได้เรื่องการอาบน้ำบางคนก็อาบเองไม่ค่อยได้แล้วถ้า80ปีบางคนก็ต้องนั่งรถเข็นให้ลูกหลานอาบน้ำให้นะคะ บางคนก็ไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวเนี่ยถึงได้บอกว่ากายสังขารเนี่ยเหมือนยืมเขามาเราต้องรู้ตัวเองดูแลตัวเองนะคะ ไม่ใช่อวดขยันอวดเก่งว่าไอ้นั่นก็ไหวไอ้นี่ก็ไหวพอผลสุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องแพ้สังขารของเราเอง แพ้ความเจ็บป่วยของเราเองนะคะ บางครอบครัวนี่กินยาของโรงพยาบาลเนี่ยเป็นถุงๆเลยล่ะกินเหมือนกับ <laughs> เม็ดลูกอมเลย แต่ก็ต้องกินเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดต่างๆนะคะ อย่างโรคไตเนี่ย โรคไตนี่ก็น่ากลัวนะคะ โรคทุกโรคนะคะ มันไม่ดีทั้งนั้นแหละค่ะนะคะ โรคทุกโรคมันไม่ดีทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกจิตใจให้ไม่ขุ่นมัวไม่อารมณ์เสียง่ายนะคะ เราอยู่กับสัตว์เลี้ยงก็พูดเล่นกับสัตว์เลี้ยง ระบายคำพูดกับสัตว์เลี้ยง กับนกบ้าง กับแมวบ้าง กับหมาบ้าง ดีกว่าเราไประบายอารมณ์เสีย กับคนอื่นนะคะ ที่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือการกินแหนงแคลงใจกัน ไม่ให้อภัยกัน จะไปให้อภัยกันก็ตอนที่เคาะโลงศพแล้วบอกอโหสิกรรม มันก็อาจจะช้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านความลำบาก ผ่านความสุข บางครอบครัวผ่านความสุขมาเกินล้นเกินคำบรรยายที่ไม่เคยเจอความทุกข์เลยนะ บางคนนี่มีความสุขมากมาย รวยมากมาย เต้นลีลาศกันแทบทุกอาทิตย์เลย หลั่นล้ากันทุกอาทิตย์เลย มีความสุขมากมาย เปลี่ยนทรงผมจากม่วงเป็นเขียว จากเขียวเป็นแดง เป็นทอง ขนตาก็ใส่ยังกับกันสาดกันน้ำฝนนะคะ เขามีความสุขมากมาย เขาหลั่นล้ามากมายนะคะ ก็ดีแล้วล่ะค่ะ ที่ไม่เป็นคนพิการ ไม่นั่งน้ำลายย้อย น้ำลายไหล ไม่นั่งตาเหลือกตาปลิ้น หรือว่าเป็นลมแดดนะคะ ชักกระตุกอยู่กลางถนนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นทำบุญทำจิตใจให้สะอาด อย่าข้องแวะกับสิ่งที่ไม่ดี อย่าข้องแวะกับคนที่นิสัยไม่ดี เพราะจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยขุ่นมัวไปด้วยนะ ขยันดูดอกไม้ ขยันดูสิ่งที่งดงามในสายตาของเรา ขยันเข้าใกล้คนที่พูดจาให้เราชื่นอกชื่นใจนะคะ แต่คำพูดจาของผู้อื่นที่ทำให้เราชื่นอกชื่นใจนั้น เราก็ต้องมีความระแวงและระมัดระวังบ้างสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ หวานเป็นลมขมเป็นยานะคะ บางคนนี่รู้หน้าไม่รู้ใจ บางคนรู้จักกัน 30 ปี 40 ปี บทมันออกลายนะ บทมันออกลายไม่ดี ออกลายนิสัยไม่ดี ออกลายถึงสันดานนี่ไม่ดีเนี่ย บางคนมันต้องใช้เวลานานมาก บางคน 30 ปี เก็บสันดานของตัวเองได้ 40 ปี เก็บสันดานของตัวเองได้ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็ออกลายนะ คิดคดทรยศฉ้อโกง หักหลังนะคะ ผู้ที่มีพระคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสมัยนี้นะคะ ต้องหมั่นทำความรู้จักคำว่าศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรมนะคะ ทุกๆ โรงเรียนควรจะมีวิชาสอนปลูกฝังเด็กๆ นะคะ ตั้งแต่น้องๆ เขายังอยู่ชั้นประถมจนกระทั่งว่าไปถึงมหาลัยวิทยาลัย เรื่องศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรมนั้นมันเป็นตัวชี้วัดนะคะว่า สอนให้ตัวเรานั้น ได้พบนะคะ ได้พบ ได้รู้จักคำว่าศีลธรรมคุณธรรมนั้น มันมีคุณค่า มีคุณค่ามากมายทีเดียวที่จะประดับร่างกายของมนุษย์ และศีลธรรมคุณธรรมนั้นมีคุณค่ามากมายที่จะประดับจิตใจของมนุษย์ทุกเชื้อชาติเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตื่นขึ้นมาก็ให้ได้พบเจอคลิปดีๆนะคะ